สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกไทยซึ่งออกอากาศทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต คุณผู้ฟังครับวันนี้3ช่วงของรายการมรดกไทยมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายตั้งแต่มรดกเพลงไทยนะครับผมเลือกเพลงสยามเมืองยิ้มผลงานการขับร้องของคุณตั๊กแตนชลดาเพลงนี้มีความงดงามในเรื่องของการเขียนคำร้องและก็บรรยายถึงความงดงามของเมืองไทยแล้วก็คนไทยที่เป็นที่ประทับใจของชาวต่างชาตินะครับ ช่วงที่2มรดกวิถีไทย ศิลปะช่าง10หมู่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแต่เราอาจจะหลงลืมไปว่าใน10หมู่นั้นมีอะไรบ้างวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับช่วงที่3มรดกภูมิปัญญาไทย พูดถึงงานฝีมือในศูนย์ศิลปาชีพบางไทร บางไทรก็อยู่ไม่ไกลนะครับที่นี่เป็นศูนย์ฝึกในเรื่องของอาชีพแล้วก็ศิลปะต่างๆมากมาย
มรดกวิถีไทย
คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับวันนี้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักเรื่องราวของช่าง10หมู่นะครับช่าง10หมู่ก็คือกลุ่มช่างฝีมือของไทยในสมัยโบราณ ที่ได้รับการจัดระเบียบแล้วก็รวบรวมไว้เป็น10หมู่10หมู่นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับโดยแต่ละหมวดหมู่ก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งถือเป็นช่างหลวงที่ทำงานถวายพระมหากษัตริย์แล้วก็บ้านเมืองเป็นหลักนะครับงานของช่าง10หมู่จึงเป็นมรดกทางศิลปะแล้วก็วัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงความประณีตและก็ความคิดสร้างสรรค์ของช่างไทย ช่าง10หมู่ไม่ได้หมายความว่าช่าง10คนนะครับแต่หมายถึงประเภทของช่างที่ทำงาน10ประเภท หรือที่เขาเรียกว่าสิปปะในภาษาบาลีซึ่งก็แปลว่าศิลปะนั่นเองสิปปะสะกดอย่างนี้นะครับสอเสือสระอิบอใบไม้ปอปลาสระอะ ก็แปลว่าศิลปะประเภทของช่าง10หมู่นะครับคุณผู้ฟังช่างที่1ก็คือช่างเขียน ก็มีหน้าที่เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภาพ ลวดลายต่างๆรวมถึงการเขียนลวดลายบนภาชนะแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆหมวดที่2นะครับช่างแกะก็เชี่ยวชาญงานแกะสลัก งานไม้งานกระดูกแล้วก็เขา อาจจะเป็นงาช้างด้วยนะครับเพื่อทำเครื่องใช้เครื่องประดับหรือว่าของตกแต่งที่ละเอียดอ่อน หมวดที่ 3 ช่างสลักก็เน้นการแกะสลักลวดลายบนวัสดุต่างๆเช่นหินโลหะหรือแก้วโดยเฉพาะงานสลักหินที่ใช้ในการสร้างพระเจดีย์หรือศาสนสถาน ช่างหมวดที่4นะครับช่างกลึงก็มีความสามารถในการทำเครื่องกลึงไม้แล้วก็โลหะทำให้เป็นรูปทรงกลมเป็นแท่งหรือเป็น รูปร่างต่างๆนะครับ ช่างหมวดที่5คือช่างหล่อก็รับผิดชอบงานหล่อโลหะต่างๆเช่นการหล่อพระพุทธรูปเครื่องใช้แล้วก็เครื่องประดับหมวดที่6ช่างปั้นนะครับคุณผู้ฟังทำหน้าที่ปั้นปูนหรือว่าดินเหนียวให้เป็นรูปทรงต่างๆเช่นปั้นลวดลายประดับโบสถ์วิหารรูปสัตว์ในหิมพานต์หรือปั้นหัวโขนก็ได้ หมวดที่7นะครับช่างหุ่นเชี่ยวชาญการทำหุ่นต่างๆทั้งหุ่นสำหรับใช้ในการแสดงเช่นหุ่นกระบอกหรือว่าหุ่นจำลองเพื่อใช้ในงานพิธีต่างๆมาถึงหมวดที่8ช่างรักนะครับรอเรือไม่หันอากาศกอไก่ อ่านว่าช่างรักมีหน้าที่ลงรักปิดทองบนเครื่องไม้เครื่องประดับแล้วก็ของใช้ต่างๆเพื่อความสวยงามแล้วก็ให้คงทนถาวร ช่างหมวดที่9ก็คือช่างบุก็รับผิดชอบงานบุโลหะหรือ แผ่นเงินแผ่นทองลงบนเครื่องไม้เพื่อตกแต่งให้เกิดความงามนะครับและช่างหมวดที่10ก็คือช่างปูนมีความชำนาญในการก่อสร้างที่เกี่ยวกับปูนเช่นการฉาบก่ออิฐการปั้นลวดลาย ปูนปั้นที่ต้องอาศัยฝีมืออย่างประณีตนะครับคุณผู้ฟังครับปัจจุบันสำนักช่างสิบหมู่ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรก็ทำหน้าที่ในการอนุรักษ์สืบสานแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิคต่างๆซึ่งงานช่างเหล่านี้ก็มีการถ่ายทอดให้แก่ชนรุ่นหลังนะครับเพื่อไม่ให้มรดกอันล้ำค่าของเราเนี่ยสูญหายไป กว่าจะเป็นช่างสิบหมู่นั้นไม่ได้เกิดจากการ มีฝีมือในช่วงข้ามคืนนะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนาแล้วก็รวบรวมช่างฝีมือหลากหลายแขนงมาเป็นระบบอย่างต่อเนื่องก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ในเรื่องของรากฐานในยุคสุโขทัยแล้วก็อยุธยานะครับคุณผู้ฟังระบบงานช่างของไทยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็จะเห็นจากงานพุทธศิลป์งานปั้นดินเผาที่มีเอกลักษณ์ของยุคนั้นแล้วก็ยังได้มีการจัดหมวดหมู่ที่ชัดเจนซึ่งอาจจะยังกระจัดกระจายอยู่นะครับต่อมาในสมัยอยุธยา อาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองอย่างมากนะครับคุณผู้ฟังทำให้มีการรวบรวมช่างฝีมือแต่ละประเภทเข้ามาอยู่ในระบบราชการมากขึ้นเพื่อสร้างปราสาทราชวังศาสนสถานเครื่องราชูปโภคแล้วก็งานฝีมือต่างๆที่ต้องใช้ความประณีตสูง ในสมัยนี้นะครับมีการจัดตั้งกรมช่างขึ้นเพื่อควบคุมดูแลงานช่างในแต่ละสาขา และก็ยังไม่มีการกำหนดเป็น10หมู่เหมือนในปัจจุบันนะครับ จุดกำเนิดของช่าง10หมู่นะครับคุณผู้ฟังก็มีการจัดระบบช่างหลวงเนี่ยเป็น10หมู่ที่เรียกว่าช่าง10หมู่ได้ก่อตัวเริ่มขึ้นมีความชัดเจนขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วก็มาสมบูรณ์แบบในยุครัตนโกสินทร์ คุณผู้ฟังครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับมีการจัดระบบช่างอย่างเป็นทางการ โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ซึ่งทรงเป็นผู้รวบรวมแล้วก็จัดหมวดหมู่ประเภทของช่างหลวงที่สืบทอดกันมาแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยนะครับให้เหลือเพียง10หมวดหมู่ อย่างที่เราทราบกันอยู่ในปัจจุบันเพื่อให้เป็นระเบียบแล้วก็ง่ายต่อการ บริหารการจัดการแล้วก็ไม่ให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ได้สูญหายไปนะครับ สำหรับบทบาทของช่าง10หมู่ในปัจจุบันนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันงานช่างเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นงานหลวงเหมือนในอดีตแต่ว่าช่าง10หมู่ก็ได้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับซึ่งสำนักช่าง10หมู่ของกรมศิลปากรก็ยังทำหน้าที่ในการสืบสานแล้วก็ถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ต่อไปอย่างเข้มแข็งนะครับเพื่อให้งานช่างอันประณีตของไทยเนี่ยคงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปสำหรับผลงานของช่าง10หมู่ในประเทศไทยนั้นก็ถือว่าเป็นมรดกทางศิลปะและทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่ามากๆนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในโบราณสถานศาสนสถานเครื่องราชูปโภคซึ่งมีอยู่ทุกที่นะครับอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครแล้วก็อยุธยาผลงานเหล่านี้นะครับคุณผู้ฟังแสดงให้เห็นถึงความปราณีตความเชี่ยวชาญในแต่ละแขนงของงานช่างได้อย่างชัดเจนคราวนี้ผมมีตัวอย่างนะครับช่างบางประเภทมาเล่าให้คุณฟังเช่นช่างเขียนนะครับก็เป็นพวกจิตรกรรมฝาผนังพบได้ทั่วไปในพระอุโบสถแล้วก็วิหารของวัดสำคัญต่างๆนะครับเช่นวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นชัดเจนคือเรื่องรามเกียรติ์ ที่อยู่ในรอบระเบียงคดนะครับของวัดพระแก้วก็มีความงดงามวิจิตรบรรจง หรืออาจจะเป็นที่วัดสุวรรณารามแล้วก็วัดทองธรรมชาติอยู่ที่กรุงเทพก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงเรื่องราวพุทธประวัติแล้วก็วรรณคดีที่มีความอ่อนช้อยงดงามมาก ต่อไปก็เป็นช่างแกะสลักนะครับช่างสลัก ก็ที่เราเห็นชัดเจนก็บานประตูแล้วก็บานหน้าต่างที่แกะสลักเป็นผลงานชิ้นเอกที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของช่างแกะนะครับเช่นบานประตูพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามก็เป็นผลงานการแกะไม้ที่สมเด็จกรมพระยานริศราเป็นผลงานแกะสลักนะครับที่งดงามออกแบบได้มีความวิจิตรบรรจงต่อไปบานประตูวัดระฆังโฆสิตารามนะครับก็เป็นงานไม้ที่มีลวดลายโบราณที่งดงามทีเดียวแล้วก็จะมีเครื่องใช้แล้วก็เครื่องประดับการแกะสลักงาช้าง มีการแกะสลักไม้เนื้อแข็งเพื่อทำของตกแต่งที่ใช้ในราชสำนักนะครับต่อไปงานปูนปั้นประดับอาคารนะครับก็พบได้ตามหน้าบันซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างของวัด แล้วก็วังยกตัวอย่างเช่น ลายปูนปั้นประดับ วัดอารามทั่วกรุงเทพมหานครก็อาจจะปั้นเป็นรูปต้นไม้รูปลักษณ์ของสัตว์หิมพานต์นะครับแล้วก็มีงานปั้นหัวโขนซึ่งใช้ในการแสดงโขนก็เป็นศิลปะชั้นสูงของไทยนะครับ มาถึงตัวอย่างช่างสุดท้ายนะครับจริงๆยังมีเหลืออีกพอสมควรก็คือช่างหล่อ ยกตัวอย่างนะครับพระพุทธรูปช่างหล่อเนี่ยมีบทบาทในการสร้างพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความงดงามเช่นพระพุทธชินราชจำลองก็เป็นผลงานหล่อที่มีความประณีตสูงเครื่องโลหะและก็ของใช้ในพระราชพิธีนะครับการหล่อเครื่องใช้ทองเหลืองสำริดแล้วก็โลหะต่างๆเพื่อใช้ในงานสำคัญสำคัญและนี่คือตัวอย่างของศิลปะช่างสิบหมู่ที่มีผลงานเป็นที่ชื่นชมแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ได้อย่างดีแล้วก็หลายที่นะครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติไปเยี่ยมชมศิลปะช่างสิบหมู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องอนุรักษ์ไว้และข้อสำคัญไปเยี่ยมชมที่ไหนก็ช่วยกันรักษานะครับและทั้งหมดนี้คือความงดงามที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับเป็นความภาคภูมิใจอันยอดเยี่ยมทีเดียวครับ
มรดกภูมิปัญญาไทย
คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับวันนี้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักงานช่างโรงเรียนฝึกฝีมือช่างอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรซึ่งศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็ก่อตั้งขึ้น โดยพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็จากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีพระเมตตาต่อราษฎรผู้ยากไร้แล้วก็หลังจากการทำนาเก็บเกี่ยวเนี่ยชาวนาก็จะว่างงานพระองค์อยากให้ชาวนาที่ ในช่วงฤดูรอเก็บเกี่ยวเนี่ยได้มีรายได้เสริมโดยทรงส่งเสริมอาชีพทางด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับประวัติความเป็นมานะครับจากจุดเริ่มต้นนั้นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ทรงพบว่าประชาชนจำนวนมากมีฐานะยากจน พระองค์ต้องการให้ประชาชนเหล่านั้นได้มีรายได้เสริมเพื่อนำไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ พระองค์จึงมีพระราชดำริที่จะให้ชาวบ้านนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างสรรค์เป็นงานหัตถกรรมเพื่อเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ช่วยเพิ่มพูนรายได้การก่อตั้งศูนย์ ก็เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2524 ได้มีการจัดตั้งณศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ก็ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับบนพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมงานช่างฝีมือแล้วก็ศิลปะไทยแขนงต่างๆแก่เกษตรกรแล้วก็ประชาชนที่ว่างงานนะครับวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพเพื่ออนุรักษ์ศิลปะไทยแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อช่วยแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วก็ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของการดำเนินงานนะครับคุณผู้ฟังภายในศูนย์ศิลปาชีพมีการจัดตั้งแผนกงานฝีมือต่างๆมากกว่า30แผนกยกตัวอย่างเช่น งานเครื่องปั้นดินเผาการทอผ้าการแกะสลักการทำเครื่องเรือนการทำตุ๊กตาชาววังแล้วก็อื่นๆโดยรับผู้ที่มีฐานะยากจนมาเป็นสมาชิกแล้วก็ฝึกอบรมให้จนมีความเชี่ยวชาญนะครับปัจจุบันศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ฝึกอบรมเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นแหล่งรวมแล้วก็อนุรักษ์งานศิลปหัตถกรรมไทยที่สำคัญ แล้วที่นี่นะครับคุณผู้ฟังยังเป็นสถานที่จัดแสดงผลงานแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เรียนรู้ถึงคุณค่าของศิลปะไทยอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับภายในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมีศูนย์ที่ช่วยฝึกอบรมช่างฝีมือแขนงต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังครับกลุ่มงานไม้ก็จะมีงานแกะสลักไม้ฝึกฝนการแกะสลักไม้เป็นลวดลายต่างๆอาจจะเป็นลายไทยลายดอกไม้หรือรูปสัตว์ต่างๆส่วนงานเครื่องเรือนไม้ก็เป็นการสอนการทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องเรือนไม้แบบโบราณที่ต้องอาศัยความประณีตนะครับ งานในการทำตุ๊กตาไม้แกะสลักเป็นรูปคนหรือสัตว์ต่างๆในอิริยาบถที่ เราเห็นกันในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็มีกลุ่มงานผ้าแล้วก็เส้นใยงานทอผ้าการทอผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าขนสัตว์โดยใช้กี่ทอแบบโบราณแล้วก็มีการสอดแทรกลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ไทยลงไปนะครับงานปักผ้าสอนการปักผ้ารูปแบบต่างๆทั้งแบบนูนแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยโบราณแล้วก็มีงานย้อมสีธรรมชาติก็มีการเรียนรู้กระบวนการย้อมสีจากวัสดุ ที่เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติพวกเปลือกไม้ใบไม้หรือว่าผลไม้นะครับ กลุ่มงานปั้นแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาคุณผู้ฟังครับที่นี่ก็มีสอนการปั้นตุ๊กตาชาววังการปั้นตุ๊กตาดินเผาเป็นรูปตัวละครในวรรณคดีหรืออาจจะแสดง วิถีชีวิตชาวบ้านในอดีตก็ได้ แล้วก็มีงานปั้นเซรามิก เครื่องปั้นดินเผา การทำภาชนะต่างๆ จากดินเผาแล้วก็เซรามิก รวมถึงการเคลือบการเผาเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สวยงามคงทนนะครับ แล้วก็มีงานประติมากรรมปูนปั้น การปั้นลายปูน สิ่งต่างๆที่เราจะใช้ประดับตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนหรือศาสนสถานนะครับ มาถึงกลุ่มงานโลหะแล้วก็เครื่องประดับนะครับ งานโลหะดุลลาย การดุลลายแผ่นโลหะให้เป็นลวดลายต่างๆ เช่น ลายไทยหรือว่าลวดลายจากธรรมชาติ นอกจากนี้งานเครื่องทองลงยานะครับ คุณผู้ฟัง การทำเครื่องประดับทองคำที่มีการลงยาเพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็ มีความวิจิตรงดงามมากทีเดียว งานเครื่องเงินเป็นยังไงบ้างครับ ก็มีการขึ้นรูปแล้วก็แกะสลักลวดลายบนเครื่องเงิน นอกจากนี้นะครับก็จะมีกลุ่มงานอื่นๆ เช่นงานเครื่องจักสานก็เอาวัสดุจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหวาย ไม้ไผ่ หรือกระจูดนะครับ สานเป็นตะกร้ากระเป๋าหรือ ของใช้ แล้วก็งานหัวโขน การปั้นหัวโขน การระบายสีหัวโขน หรือ สิ่งต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูง งานเขียนภาพนะครับ การฝึกเขียนภาพลายไทย ภาพจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็ภาพสีน้ำแบบดั้งเดิม คุณผู้ฟังครับ แต่ละแผนกจะรับผู้ที่สนใจเข้าฝึกอบรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อสืบสานภูมิปัญญา แล้วก็สร้างอาชีพให้กับประชาชน ได้เป็นการประกอบอาชีพรายได้เสริมเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นรายได้หลักหรือทำงานประจำในสิ่งนี้ทีเดียว ดังนั้นคุณผู้ฟังครับในส่วนของงานปั้นตุ๊กตาชาววังก็เป็นหนึ่งในงานหัตถกรรมที่โดดเด่นมากของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็เป็นศิลปะที่สะท้อนถึง วิถีชีวิตวัฒนธรรมไทยในอดีตได้อย่างมีชีวิตชีวา รายละเอียดของงานปั้นตุ๊กตาชาววังนะครับ เช่นความหมายที่มาคุณผู้ฟังครับถ้าสังเกตดีๆตุ๊กตาชาววังก็คือตุ๊กตาดินเผาขนาดเล็กที่จำลองมาจากบุคคลแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยในรั้วในวัง รวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในสมัยโบราณ ซึ่งตุ๊กตาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ของเล่นนะครับ แต่ว่าเป็นงานศิลปะที่เล่าเรื่องราวแสดงถึงการแต่งกายขนบธรรมเนียมประเพณีการละเล่น แล้วก็อาชีพต่างๆในอดีต ส่วนวัสดุและอุปกรณ์ก็มีดินเหนียวนะครับ ใช้ดินเหนียวเนื้อละเอียดเป็นวัตถุดิบหลักในการปั้น เครื่องมือปั้นใช้เครื่องมือขนาดเล็กที่ทำมาจากไม้หรือโลหะ เพื่อปั้นแล้วก็ตกแต่งรายละเอียดต่างๆ สีก็ใช้สีธรรมชาตินะครับ สีจากใบไม้ดอกไม้หรือว่าดินชนิดต่างๆ เพื่อใช้ในการระบายสีให้สีของตุ๊กตานั้นมีความอ่อนช้อยแล้วก็เป็นธรรมชาติ ก็มีขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าตั้งแต่การเตรียมดิน การปั้น การตกแต่งรายละเอียด การเผา การระบายสี การเคลือบ นี่คือสิ่งที่เป็นภูมิปัญญา แล้วก็ ได้รับการฝึกฝนถ่ายทอดจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าหากมีโอกาสแวะเยี่ยมชมแล้วเมื่อไปแล้วก็อุดหนุนสินค้าจากฝีมือของนักเรียนจากโรงเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วที่นี่บรรยากาศดีมากมีสิ่งก่อสร้างมีเรือนไม้ที่เป็นเรือนไทยภาคต่างๆก็งดงามทีเดียวนะครับถ้ามีโอกาสเชิญชวนทุกท่านไปเยี่ยมชมที่นี่นะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมรดกไทยแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวของช่างสิบหมู่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรรวมทั้งเพลงสยามเมืองยิ้มผมเองก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณผู้ฟังได้รับสาระแล้วก็มีความสุขไปกับเรื่องราวต่างๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการมรดกไทยสามารถรับฟังได้ที่ FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต วันนี้ผมอาจารย์สมพงษ์บุญหนุนขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังขอให้คุณผู้ฟังโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ